ฝากไว้ให้คิดพี่น้องสำหรับแฟนคลับ FC ของศิลปินนั้นๆนะคะ ศิลปินสิเกิดสิดับอยู่กับ FC นี่แหละพี่น้อง โตสำคัญเลย ขอบอกจริงๆพี่น้องคะ สำหรับแม่ๆแฟนคลับ FC ที่รักศิลปินของท่าน อย่าทำแบบนี้กับศิลปินท่านเลย เพราะว่าตัวศิลปินเองเขาบ่ได้คิดอีหยังดอกพี่น้อง แฟนคลับ FC นี่แหละคนสำคัญเลย จะบอกให้พี่น้องคะ แล้วเรื่องนี้กำลังกลายเป็นประเด็น กำลังกลายเป็นดราม่า นั่นก็คือน้องธิดาลาวนะคะ ที่ได้ไปขึ้นกับเสียงวิหค ที่เพิ่นเปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมา เมื่อวานนี่แหละพี่น้องคะ แล้ว FC ค่ะ เอานำมาคอมเมนต์นะคะ ซึ่งคอมเมนต์ของท่านนั่นแหละทำให้ศิลปินของท่านเดือดร้อนพี่น้อง เพราะว่าได้มีแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะ ได้คอมเมนต์ออกมาแบบนี้นะคะ บอกว่ามั่วไปหมดเลย เดินขวักไขว่เหมือนแย่งซีนกัน เป็นการแสดงที่ดูไม่ค่อยสวยงามเลย ไม่ควรปล่อยให้ศิลปินมาชนกันแบบนี้ คนร้องเสร็จแล้วควรไปยืนอยู่ข้างหลัง ให้คนที่กำลังร้องแสดงให้เสร็จก่อน ค่อยออกมาด้านหน้า ถ้าจะรับรางวัลควรจัดให้เป็นคิวคิวคิวไป ไม่ใช่ตัดหน้ากันไปมาแบบนี้ คนที่ตั้งใจมาดูน้องธิดาลาวคงหงุดหงิดน่าดู ดูแล้วหงุดหงิดหัวใจ ว่าซั่นพี่น้อง เสียความรู้สึกมากกับเสียงวิหค พี่น้องเบิ่งดู อันนี้คือคอมเมนต์พี่น้องคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะพี่น้อง ซึ่งคนที่ออกมาคอมเมนต์เนี่ย รู้กฎระเบียบของวงของเพิ่นส่ำใดนะคะ ถึงออกมาแสดงแบบนี้ ขอบอกว่าการแสดงของศิลปินของแต่ละวงพี่น้องคะ กว่าจะออกมาเป็นรูปแบบได้นะ เพิ่นสิรัน เพิ่นสิวางสคริปต์ วางคิวเพลง คิวดนตรีของแต่ละคนเพิ่นไว้แล้ว แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาน้องธิดาลาวนะคะ ด้านบอสนุ บอสนกก็ถือว่าให้เกียรติแล้วก็เอ็นดูเด็กสนุนะคะ ให้น้องธิดาลาวขึ้นโชว์พร้อมกับพี่อ๊ะอายเลย ถือว่าเป็นการให้เกียรติแล้วก็เอ็นดูเด็กมากที่สุดแล้วนะคะ แล้วยังมาคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ทำให้หลายๆช่องทาง YouTube นำไปลงค่ะ ตีแผ่ ทำให้หลายๆคนที่บ่เข้าใจในระบบการทำงานขององค์กรเพิ่นเข้าใจ ไปต่างๆ นานาพี่น้องคะ บางคนก็เข้าใจอยู่ แต่บางคนก็บ่เข้าใจ ถือว่าคอมเมนต์ของท่านบ่ได้สร้างสรรค์อิหยังเลย คอมเมนต์ของท่านสิทำให้ศิลปินของท่านเกิดความได้รับความเดือดร้อนอีกต่างหากนะคะ เรื่องนี้ทางด้านบอสนุนะคะ เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ บอกว่า มึงฟังเด้อ หลานมาขึ้นเวทีกูกะฟรี กูไม่ได้จ้างมา ต่อตูสิขี่คอกันรับกะบ่ผิด มึงจะดราม่าพูดแบบนี้หาพ่อมึงเหรอ ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือบอสนุนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้เกี่ยวกับคอมเมนต์นี้ล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับเจ้าของคอมเมนต์นี้ เพิ่นเลยได้โพสต์ให้นะคะ อันนี้ก็อยากให้คนที่บ่เข้าใจนะคะพี่น้อง การที่เพิ่นให้เกียรติน้องธิดาลาวเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเลยเด้พี่น้องค่ะ การที่เพิ่นเอ็นดู อย่างน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนี่นะ เพิ่นก็มีความเอื้อเฟื้อกับน้องธิดาลาวตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้ชุดให้หยังไปนะคะ แล้วเปิดฤดูกาลเพิ่นยังให้เกียรติน้องธิดาลาวมาขึ้นเยือนเวทีอีกต่างหาก ถือว่าสุดยอดที่สุดของผู้นำแล้ว แล้วคนที่ผิดนั้นก็คือตัวคนที่ FC นั่นแหละที่เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง น้องธิดาลาวเขาก็ไม่มีอะไร เขาไม่รู้เรื่องหรอกเด็กน่ะ เขาแค่อยากขึ้นเวที ได้ขึ้นเวทีเขาก็ดีแล้ว เรื่องที่นำมาพูดวันนี้นะคะ อยากสิบอก อยากสิฝากถึงการที่สิเข้ามาคอมเมนต์ อย่าสิเข้ามาคอมเมนต์โดยพลการ โดยที่อย่ามาแต่งอะพี่น้อง อย่ามาแต่งให้เพิ่นต้องแบบนั้นแบบนี้ อย่ามาแต่งให้มันถืกใจเจ้าของ เพราะว่าทุกอย่างระบบการทำงานขององค์กรของวงเพิ่น เพิ่นมีไว้แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่เพิ่นสิให้น้องธิดาลาวออกมาร้องเพลงกับอ๊ะอาย สกุณาพรนี่ ยายสิทธิ์ถือว่าเพิ่นให้เกียรติน้องที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วน่ะ ศิลปินที่น้องบ่ได้เป็นศิลปินรับเชิญเด้ น้องธิดาลาวไม่ได้เป็นศิลปินรับเชิญ ไม่ได้จ้างมา แต่ก็เอ็นดูให้มาเยือน ให้โอกาสเด็กก็ถือว่าสุดยอดมากๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วมาคอมเมนต์แบบนี้ทำให้ขนาดเฮาบ่เป็นผู้เจ้าของวง เฮายังรู้สึกว่าบ่ให้เกียรติเพิ่นเลยพี่น้อง คอมเมนต์น่ะ ไม่ให้เกียรติผู้นำเพิ่นเลย เพราะว่าการที่เพิ่นตั้งใจอยากสนับสนุนเด็กน้อย แล้วก็อยากให้โอกาสเด็กน้อยเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ เป็นโอกาสที่ดีของน้องธิดาลาวด้วยนะคะ ถ้ารักศิลปินของท่านนะคะ ฝากไว้นะคะ ถือว่าครั้งการแล้วแหละ คือไม่ได้เรื่องอะ แต่ต่อไปนะคะ ถ้าคุณรักศิลปินของคุณ ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนศิลปิน อย่าทำแบบนี้อีก อย่าเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้กับวงนั้นวงนี้ ซึ่งน้องธิดาลาวเนี่ย น้องประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่น้องกำลังแสวง อยากสิเป็นศิลปิน แล้วตอนนี้น้องก็กำลังจะไปขึ้นกับคณะต่างๆนะคะ ที่กำลังเปิดฤดูกาลนะคะ อยากฝากถึง FC เนี่ยแหละพี่น้องคะ ให้โอกาสเด็กนะคะ ถ้ารักศิลปินของท่านนะคะ อย่าทำแบบนี้ ถ้าอยากจะให้ศิลปินของท่านโดดเด่นบนเวทีนะคะ โดยที่ว่าถืกใจเจ้าของ มันต้องมีวงเป็นของตัวเองเท่านั้น แม่นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือออกมานะคะ เว้าถึงสิ่งที่บ่สมควรสำหรับแฟนคลับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้บริหารเพิ่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเพิ่นเป็นคนที่มีใจที่อบอ้อมอารีมากๆ ให้เกียรติเอ็นดูเด็กน้อยมากๆ ที่ให้มาเยือนบนเวที แล้วก็ยังให้ขึ้นออกมาพร้อมกับพี่อ๊ะอาย ยังที่สุดแล้วเด้พี่น้อง สำหรับเฮามองนะ แล้วยังนี่ค่ะ ยังมาบอกว่าไม่ให้เกียรติน้องเลย อะไร คุณตัดสินอย่างนี้ได้ยังไง คุณเอาอะไรมาตัดสินนะคะ สมควรแล้วที่บอสนุเพิ่นออกมาเว้าแบบนี้ ถ้าบ่เว้าเลย บ่ฮู้จักว่าเจ้าของผิดเด้นี่พี่น้อง ถ้าไม่มีคนออกมาพูด สิบ่ฮู้เลยว่าเจ้าของเป็นผู้ผิด เพราะว่าคอมเมนต์แบบนี้ถือว่าแย่มากๆนะคะ ไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่ให้โอกาสศิลปินตัวเองได้เกิดนะคะ ศิลปินจะดับหรือจะเกิดมันอยู่ที่แฟนคลับ FC นี่แหละนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ ข้างหน้าสิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้อีก สงสารเด็กที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากเป็นศิลปิน อุตส่าห์หอบฝันข้ามโขงมาถึงประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นศิลปิน ไม่ใช่ว่าจะมาดับเพราะ FC ที่ไม่รู้เรื่องรู้ภาษาแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ สำหรับเรื่องนี้ฝากไว้ให้คิดค่ะ วันหลังอย่าเฮ็ดแบบนี้อีกนะคะ ถือว่าทางองค์กรทางหัวหน้าผู้บริหารเพิ่นน่ะ ให้เกียรติสุดๆอยู่แล้วนะคะ แทนที่คุณจะคอมเมนต์เข้าไปขอบคุณเพิ่นพุ้นเด้ จั่งสิถืกนะคะ ฝากไว้ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ